นวันนี้เรามาอยู่กันที่ พาหุรัด รัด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 
นมัสเต
นมัสเต วันนี้เรามาลองกินอาหารอินเดียหนึ่งวันที่พาหุรัด
เนี่ยเป็นครั้งแรกของการกินอาหารอินเดียเลยนะ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ไป
ไป
เปิดใจทุกคน
ลุย
เอาละทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามานั่งในร้านมาม่าเลสตองนะร้านเนี้ยเป็นร้านที่ ดังเนาะ
ดัง
เออ
คือย่านพาหุรัดเนี่ยคือร้านเขา
คือ
number one
ใช่ส่วนใหญ่เมื่อกี้เราลองเดินถามถามคนแถวเนี้ยว่าเออแนะนำร้านอาหารอินเดียให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ทุกคนก็จะแนะนำมาเป็นร้านนี้เนาะ
อืมใช่
อืมแล้วก็เมนูอาหารก็หลากหลายทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสั่งเลยปะ
อืม
อยากลองอะไรแปลกๆไหม
เอาอะไรดีล่ะ
เอ่อเอาเมนูดังๆก่อน
ปานิปุริ
เนาะปานิปุริหนึ่งแล้วอะไรอีก
อืม แล้วก็ แป้งนานชีสนานชีส
แป้งนานเนย นานเนยนานกระเทียม
อยากกินเป็นแกงๆแบบนี้เหมือนกันนะ
เอาดิมันต้องกินกับนานเนี่ยมันมีเป็นเซตไหมอ่ะแล้วนานชีสไหนมึง เนี่ยนานชีส
อืม
งั้นเอาเอาสามนานไหม
เออ
เอาเอานานกระเทียมนานชีสแล้วก็นานเนยโอเคปะ ข้าวผัดเอาหมกแพะไหมแปลกๆอ่ะ
แล้ว
หรือจะเอาเป็นหมกหมกไก่ โอเคอันนี้คือลาซี่นะทุกคน
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือโยเกิร์ต แบบหวานมันจะมีสองอย่างนะมีแบบหวานกับแบบเค็มอันนี้เราสั่งแบบหวานมาเดี๋ยวลองชิมให้ดูเนาะ อร่อย อร่อยจริงๆ
อร่อย ไหนดู
เปรี้ยวๆ มันคือโยเกิร์ตทุกคนไม่หวานมากเลยนะ
โอ้ยอร่อย
อร่อยอร่อยเลย
หอมนมอ่ะหอมโยเกิร์ต
เออหอมโยเกิร์ตชัดเจนเลย
feel แบบ feel แบบแบบโยเกิร์ต น้ำโยเกิร์ต
เออ อร่อยแบบ กินได้เลยอ่ะเนี่ย
โอเค
อร่อย ตอนนี้เราก็ได้อาหารมาแล้วนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ปานิ
เมนูแรกเลย
เอ่อปานิปุริ อันนี้ เรียกว่าปานิปุริทุกคนวิธีกินก็คือให้ใส่น้ำอย่างนี้ผสมกัน
อันเนี้ยอันเนี้ยคือน้ำมะขามนะคะ
ใช่
อ่ะ มาวางไว้ตรงนี้เลยให้เห็น อ่ะแล้วอันนี้คือน้ำสาระแหน่ อ่าลอง
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมทุกคน
เป็นไง
มีความกรอบของตัวแป้งแล้วก็ อืม เครื่องเทศก็ไม่ได้แรงมากนะทุกคน
อืม
อร่อยแล้วก็น้ำตัวเนี้ยจะออกรสเปรี้ยว เผ็ดนิดนิด
อืม
อืมตัวรวมกินรวมกันแล้วก็ โอเคอร่อย
เต็มสิบให้เท่าไหร่
แปด
โอ้ถือว่าดี
กินได้กินได้อ่ะมึงลอง มะขาดิสระแหน่ไป งาม โอ้ย เผ็ดไหม
แป้งกรอบๆมีความเผ็ดเล็กน้อย
เอ่อ
แล้วก็รสชาติที่แบบเด่นสุดเลยคือเปรี้ยว
ใช่ใช่
โอเคแปดใช่
แปดเนาะ
ได้อืม
โอเคกินได้ทุกคน
อืม
ไปเริ่มที่เมนูต่อไปเลยเนาะเอาเป็น
เอาเป็นข้าวแล้วกัน
ข้าวดีกว่านี่ทุกคนอันนี้คือข้าวหมกแพะ เป็นการกินแพะครั้งแรกนะทุกคนไม่เคยกินเหมือนกัน แต่เราต้องเปิดใจทุกคน ข้าวหมกแพะ ครั้งแรก ไม่มีกลิ่นสาบ นุ่มเนื้อแพะนุ่ม หอมหอมเครื่องเทศอ่ะทำไมเครื่องเทศไม่ได้กลิ่นแรงอย่างนั้นนะ
อืม อืม
ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเอามาปรับ
สูตรให้เข้ากับคนไทยด้วยหรือเปล่าอืม
เออปรับสูตรให้เข้ากับคนไทยใช่มีความเผ็ดนะทุกคน
อืม
มีความเผ็ด หอม
อ่าโอเค
โอเค
เต็มสิบ
เต็มสิบให้ ก็แปลกนะกินได้
อืม
อร่อยเนื้อแพะมันนุ่มนะ
อืม
อืม
โอเคเป็นเมนูต่อไปเลยค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
มา
ขอบใจมาก อันนี้เป็นอันนี้ต้องน่าจะกินคู่กับแป้งนานนะ
ใช่อันนี้คือ
เออ
มาซาล่าชิคเก้นนะทุกคน
อ่าและอันนี้นะคะเป็นแป้งของทางอินเดียก็คือแป้งชีส คือแป้งชีสนานกับ garlic cheese ไอ้ garlic naan โอเคเอาไว้แบบเวลากินนะก็เอาไว้จิ้ม
ใช่ กินคู่กันนะ
อืม
โอเคเริ่มเลยเราเริ่มที่อันนี้ก่อนดีกว่า นานกาลิก
งั้นเดี๋ยวกิน garlic cheese เอ้ยนานชีส
อยาก
ชีสเขาจะเหมือนแบบ เป็นชีสอะไรนะ เหมือนใส่ผงกะหรี่ด้วยปะ
หอมอ่ะหอมมากทุกคน
จิ้มเลยมันต้องแบบ signature
อ่าไป
เริ่ม
เป็นไง
อร่อยนะ
อยากได้เนื้อ
มีความ
อืม
แบบเค็ม
เค็มเหรอ
เค็มพริกแกงแล้วมันมีความหอม
หรือเค็มชีส
อืมพริกแกง
อ่ะโอเคอันนี้เราอยาก
ใส่ไก่ด้วย
อยากใส่ไก่ด้วย
ไม่ต้องหรอกกินอันนี้ให้ กินหมดเดี๋ยวพ่อจัดให้ใหม่ พ่อเช็ค
อ่ะมา คำใหญ่ๆเลยทุกคน
กินเลยกิน อยากกินหรอกข้าวหมู
ก็เดี๋ยวรอถ่ายให้มึง
มาซาลาชิคเก้น
มีรอยเขาเรียกรอยเหรอลายของจานใช่ไหม
อืม
หลอดเนี่ยเหรอ
เค็ม
อืม
มีความเค็มชัดเจน
ทำไมมีหลอดสองอันเหรอก็ทำให้ดูน่ากินไง
มีความข้นของเครื่องเทศกะทิอ่ะ
อ่าถ้ามีอันเดียวมันก็จะดูเหงาใช่ไหมก็มีสองอัน
เขา คล้ายๆกับ คล้ายๆแบบแกงเขาเรียกว่าแกงอะไรอะแกงกะหรี่
อืม
อืม บอยนะทุกคนแล้วก็แป้งนาน
เรียกว่าอะไรช้อนเนี่ย
หอมมากไม่กรอบนะมีความหนึบๆเนาะ
อืม
อืม
แต่ใครที่กลัวว่าแบบกลิ่นจะแรงเกินอ่ะไม่นะ
อืมไม่แรง
ในความรู้สึกว่าไม่ได้แรงเครื่องเทศขนาดนั้น
ใช่ อาจจะเป็นอย่างที่บอกอ่ะเหมือนเขาแบบว่าเอ่อปรับสูตรให้เข้ากับคนไทยมากขึ้น ก็เลยทำให้รู้สึกกินง่ายเนาะ
อืม
อืมกินง่ายอ่ะ
โอเคไปเมนูต่อไป
มาลองมาลอง เต็มสิบเต็มสิบให้เท่าไหร่
อันนี้ให้สิบเลยชอบ
อันนี้เนาะสิบแล้วเนี่ย
อืม อันนี้
เนี่ยอ่ะจัดได้เลย
แปดแล้วกัน
อันนี้ให้เก้าอ่ะ
อืม
อืมชอบ อร่อยอันนี้คือเมนูไก่ทันดูรีนะทุกคน
ค่ะ
มา
เริ่มเลยลองชิมเลย
อยากชิมน้ำจิ้มก่อนอ่ะ
เอาเลย
อ่า
อันนี้น่าจะเป็นอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสาระแหน่
มีความคล้ายกับน้ำจิ้มของ
อืม ปานิปุริ
เอ่อปานิปุริ
อืม
อันนี้น่าจะเป็นมะขามปะ
ใช่
น้ำจิ้มมะขาม I love
อืม
I love อร่อยทุกคนเปรี้ยวอันนี้แบบรสชาติแบบถูกถูกจริตเรา
นุก ไก่เรียกเราแล้ว
โอเคไปลุยเพื่อน
อืม ขอใช้มือนะคะ
ช้อนไม่พอใช่ปะ
ไม่พอ
อ่ามันไม่พอมันไม่ถึงใจอ่ะ
ก็ได้เห็นเพื่อนกินชอบกินช้อน
เอานี่ไหม อ่ะ
ขอซ่อม
แล้วเราจิ้มเลยปะ
จิ้มเลย
เป็นไง อื้อหือ มึง
น้ำจิ้มอันนี้จะหนักเปรี้ยว แต่อร่อย
ไก่เหมือนไอ้นี่ปะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรไก่แดงอ่ะ
อืม
รู้จักไก่แดงบ้านเราปะ
เลือก
ถ้าเป็นคนไทยอ่ะ
อืม
อืมจะคล้ายๆ feel นั้นเลยทุกคนแต่ว่ามีความแบบแห้งย่างแห้งอืมแห้งแล้วหอม
แห้งแล้วหอม
สไตล์นั้นทุกคนแต่จิ้มกับน้ำจิ้มนี้เข้ากันมากเลยอ่ะ
เนาะ
เอออร่อย
อาหารอินเดียเขาจะทำให้แบบว่ากลิ่นอ่ะจะชูมากว่าไหม
เออเขามีกลิ่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาที่ชัดเจนอะทุกคน
อืม
มีความเป็นเครื่องเทศ มีความเป็นเอ่อ กลิ่นเนาะรสชาติแบบว่าที่มันแบบถึงอะถึงอืม
อืมพริกแกง อืม